เพราะว่าวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูอาจารย์โต้ง
อืม
คืออาจารย์โต้งเนี่ยมีหลายเรื่องด้วยกันทั้งพาคนไปงมของเครื่องรางของขลังในทะเล
อืม
แล้วที่สำคัญก็ยังมีการโชว์เสกเครื่องรางของขลังได้ด้วยฮะ
ดูนะ
ครับ
อยากเห็นเขาเห็นคายมณีนาคราชไหม
ครับ
ดูนะ นี่นะดูนะนี่หัวพญานาคนะ
ฮะ
ดูนะ นี่แค่นี้เขาก็คายมณีนาคราชออกมาจาก คายออกมาแบมือมาแบมือ เขาคายออกมาได้
เขาขายได้เหรอโอ้
เออนะฮะอาจารย์โต้งยังบอกด้วยนะครับว่าของขลังจากพญานาคเหล่านี้เนี่ยอย่างเช่นพระขันเนี่ยก็จะเปิดให้บรรดาลูกศิษย์ลูกหาเช่ากันอยู่ที่ เก้าพัน
อืม
กำไลนาคอยู่ที่ สามพัน พระพุทธรูปอยู่ที่ หกพัน เพชรพญานาคอยู่ที่ สามร้อย
อ๋อ
อาจารย์โต้งบอกว่าอะไรรู้ไหมบอกว่าเอาจริงๆแล้วนะยังมีทรัพย์สมบัติของพญานาคอีกเยอะเลยฮะแต่ช่วงนี้ติดโควิดไงคือโควิดเนี่ยมันระบาดใช่ไหมทำให้งดออกทริปไปฮะแต่ปกติคนที่มาหาอาจารย์โต้งเนี่ยจะมีมากหน้าหลายตาเลยนะอาจารย์โต้งแพมๆมาด้วยบอกว่าเอาจริงๆก็มีบุคคลสำคัญสำคัญของบ้านเมืองเราเหมือนกันฮะแต่ไม่ได้บอกรายชื่อนะว่าเป็นใครฮะ
อืม อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยมันมีข่าวลือออกมาอีกข่าวหนึ่งครับบอกว่าอาจารย์โต้งอ่ะจริงๆเคยติดคุกเมื่อปีห้าสามนะอาจารย์โต้งบอกว่าไม่ใช่มั่วแล้วเนี่ยเคยไปแจ้งความเอาผิดกับปตทไว้แล้วด้วยส่วนในโลกออนไลน์จะว่ายังไงก็ช่างไม่ถือโทษโกรธใครเพราะว่าอยาก ให้คนพวกนั้นเนี่ยเออเหมือนกับตัวกับใจได้เองแล้วไม่อยากให้พวกคนเหล่านั้นเนี่ยต้องตกนรกด้วยไง
อืม
อาจารย์แล้วเสกพระธาตุอากาศนี้ทำได้ยังไง
ก็มีอีกแบบหนึ่ง
เออ
อ่านี่เสกกาอากาศเลยแล้วก็โชว์โชว์ก่อนเลย
เออ ครับอันนี้โชว์แล้วนะ
โชว์ให้ผู้ชมดูเลยนะครับทุกซอกเลยครับโชว์นะครับ
ทุกซอกทุกมุมไม่มี
อันนี้ก็คุยกันก่อน
ครับ
คุยนู่นคุยนี่เสร็จปั๊บยกมือขึ้น
ให้เหนือกล้อง
กำปั๊บอ่าปั๊บแล้วค่อยๆเสก มาเลยพระธาตุมาแล้วนี่ไง นี่ไง
ง่าย
พระธาตุมาง่ายๆนะเอาแบบนี้มาได้ยังไงพวกหลักการง่ายๆนะครับหลักการง่ายๆเลยอันนี้
ๆครับ
ก็หนีบไว้ที่นิ้วโป้ง นี่
อืม นี่ไว้
อ่าหนีบไว้นี่นี่นี่ไว้แน่
แล้วกางนิ้วให้ดูได้
อันนี้มีกลางไว้ให้ดูเนี่ย
อืมแล้วไงต่อ
ก็คือสำคัญว่าต้องคุยกันก่อน
ครับ
คุยกันก่อนอ่าดูความสนใจกันก่อนคุยกันก่อนเสร็จปั๊บหนีบไว้ตรงนี้เห็นแล้วใช่ไหม
ดึงความสนใจ
ยกขึ้นมาปั๊บกล้องเห็นนะกล้องเห็นใช่ไหม
อืมแล้วเทใส่มือ
อ่าเห็นนะครับ ยังก่อนคุณให้ดูตอนไหลให้ดูตอนไหล
เออ
เห็นหรือยังเห็นหรือยัง
ครับ
ปั๊บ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 อะไรเห็นแล้วใช่ไหมครับ
ก็คือใช้นิ้วชี้เขี่ย
พอไหลปั๊บอ่าปั๊บมา
อ๋อก็คือใช้นิ้วชี้เขี่ยอาจารย์
ใช่
นิ้วชี้กับนิ้วโป้งขยับขยับขยับ
ใช่ ขยับขยับมานี่ก็ดูอีกครั้งอ่า
อ่ะขอดูอีกครั้ง
ดูอีกครั้งนะครับอ่านี่ตอนนี้อยู่นี้ใช่ไหม
ครับ
อ่ายกแล้วก็กำพอกำปั๊บนี่นะครับปุ่มไหลเลยทันไหมครับ
อืมอาจารย์อย่างนี้ผมก็ทำได้
อ่า นี่ ได้เด็กๆก็ทำกัน
ไอ้แล้วผมทำ
แล้วจะไปเสกกับพินิหารยังไง อ่าคุณต้องคุยสิยกขึ้นมา
ยกขึ้นมา
อ่า
แล้วผมก็ทำไงอาจารย์ก็ชูแบมือ
แบมืองี้ อ่ากำ นี้อ่าแล้วค่อยปล่อยขึ้นมา ครับแล้วก็โชว์ผู้ชมดูโหนับถือ <laughs> ถ้าผู้วิเศษ
อันนี้แค่นี้ก็เป็นนักมายากลได้แล้วเป็นผู้เสกพระธาตุได้แล้ว
แค่นี้คุณก็เสกพระธาตุได้แล้ว
อืม
อย่าไปหลอกเลยอ่ะ
ก็เป็นความเชื่อของท่านผู้ชมแล้วกันนะฮะว่าเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไรในเรื่องนี้นะครับผม